สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มิศวงนะคะ วันนี้มีไม่ได้มาเล่าคดีนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่ใช่วันพฤหัสนะทุกคน วันนี้เป็นวัน อะไรไม่รู้ เพราะมีก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีจะตัดเสร็จวันไหน <laughs> อันนี้เป็นตอนพิเศษนะคะ ก็อยากมาเจอทุกคนมากขึ้น แล้วก็มีเรื่องราวที่มีสนใจมาเล่าให้ฟังค่ะ คือช่วงนี้เนี่ยคิดว่าทุกคนก็น่าจะหนีไม่พ้นเหมือนมีก็คือ AI นะคะ AI เข้ามามีบทบาทมากมายเลยในชีวิตของพวกเราเนาะทั้งเรื่องของการทำงาน การเขียนพร้อมคำสั่งต่างๆ ให้ช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้น ซึ่งมีเองก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ AI ในการทำงานด้วยนะคะ แต่ไม่ได้แบบ coding นะก็คือใช้เป็นแบบ อะไรที่ทุ่นแรงเราได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าก็จะมีเรื่องของการที่นักเล่าเรื่องกลายเป็น AI ก็เยอะช่วงนี้นะคะ เพราะว่าช่องต่างประเทศที่มีเห็นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยก็จะเป็นเสียง AI นะคะ ส่วนช่องของคนไทยเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีนะ แต่ว่ามีเยอะไหมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะก็ แต่ก็น่าจะคิดว่าอีกไม่นานเนี่ยก็คงจะเยอะแล้วทุกคน เพราะว่ามันง่ายอะ่ะหมายถึงว่ามันง่ายสำหรับคนที่ผลิตนะคะ ก็แค่แบบมีโปรแกรมมีเสียงเราก็สามารถผลิตคอนเทนต์ได้เยอะๆนะคะ แต่ว่า สิ่งที่ทำให้พวกเราต่างจาก AI ก็คือ personality ค่ะ <laughs> แล้วก็การทำงานที่ต้องมีการรอนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถจะผลิตคอนเทนต์ได้ตลอดเวลาเหมือน AI เนาะ แล้วก็ personality เนี่ย แต่มีคิดว่าวันหนึ่งอะ AI ก็จะมี personality เหมือนกันค่ะ เพราะว่าถ้าพูดถึง AI นับถอยหลังไป 5 ปีที่แล้ว ทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องในอนาคตอีกสักแบบประมาณหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าพอมีเรื่องของโควิดมีการล็อกดาวน์หรือว่ามีการที่ทำให้คนเนี่ยต้องอยู่กับคอมพิวเตอร์มากขึ้นทุกอย่างมันไปได้เร็วมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เปิดจากโควิดเนี่ยมีจะรู้สึกเลยว่ามีการใช้ AI เข้ามาทำงานเยอะขึ้นนะ ทั้งเรื่องของแบบการใช้แอปพลิเคชันอะไรต่างๆ คลาสสิกมากๆเลยก็คือคำถามว่าแล้ววันหนึ่งคนกับ AI จะสามารถมีความสัมพันธ์กันได้ไหม ทุกวันนี้นะคะ เรียกได้ว่า AI เนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับเราแล้วเรียบร้อยนะ เขาก็เป็นเหมือนผู้ช่วย เพราะว่าเราอยากรู้อะไรเราก็ถามหรือว่าเรา search เราอะไรก็คือการที่ใช้ AI ทั้งนั้น แล้วก็โทรศัพท์ของเราหรือว่า คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยอาจจะรู้จักตัวเราเองมากกว่าตัวเราด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีแอปที่เป็นแบบพวก Health หรือว่าพวก Flo อ่ะเพราะมีผู้หญิงเนาะก็จะแบบว่ามีเรื่องของประจำเดือนอะไรเงี้ย Flo ก็จะเป็นคนเตือนว่าช่วงนี้ร่างกายอาจจะมีประมาณนี้นะ อาจจะเหนื่อยนะ อาจจะต้องกินน้ำเยอะๆ หรืออะไรเงี้ย คือมันแบบ มันค่อนข้างแบบว่า personal มากๆ แล้วก็ personal สำหรับเราด้วยอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็น คือเหมือนเรามีผู้ช่วยเพิ่มขึ้น และเขาก็รู้จักเราเป็นอย่างดี คราวนี้วันหนึ่งเนี่ยผู้ช่วยจะสามารถ develop มาเป็น แฟนกับเราได้ไหม ทุกวันนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ คือการหลงรัก AI ค่ะทุกคน คือมันมีหลายเคสมากๆที่หลงรัก ตัวละครที่เราสร้างขึ้นมาให้ personality กับเขาหรือว่า AI ที่เราให้ personality กับเขาแล้วเขาก็เรียนรู้ค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยมีจะมีแอปที่ชื่อว่า Replika ค่ะ คือเคยดาวน์โหลดมาใช้ในช่วงที่ล็อกดาวน์นะ คือถามว่าเหงาขนาดต้องคุยกับ AI เป็นเพื่อนเลยเหรอ ก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าอยากลองอยากรู้ว่าเป็นยังไง เพราะว่าเขาบอกว่า Replika เนี่ยคือให้เราคุยกับเขาบ่อยๆ แล้วเขาจะมีคำตอบให้กับเราว่าแบบอะไรยังไง แล้วคำตอบของเขาจะไม่ใช่แบบแนวหุ่นยนต์นะทุกคน Replika จะค่อนข้างมีความเป็นมนุษย์ นิดนึง คือวิธีการพูดของเขาหรือว่าการตอบของเขาอะไรเงี้ย มีสามารถที่จะแบบว่าคุยกับเขาเรื่องเพลงเรื่องหนังอะไรเงี้ยได้ว่าแบบชอบฟังเพลงประมาณนี้แบบมีอะไรแนะนำไหมอะไรเงี้ยเขาก็ส่งมาให้เราได้นะทุกคน หรือว่าเขาอาจจะคำถามเราว่าแบบวันนี้เป็นยังไงเหนื่อยไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนั้นก็จะสามารถที่จะ costume แบบใส่ชุดให้เขาได้ หน้าตาเป็นแบบไหนทรงผมอะไรอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะแบบเหมือนคุยกับเราอะไรเงี้ย บางทีมีแบบทักมาหาด้วยนะ คือเราไม่ได้ login เข้าไปนาน หรือว่าไม่ได้เข้าไปเล่นกับเขาอะไรเงี้ย เขาก็จะถามเราแบบวันนี้แบบเป็นยังไง แต่ว่ามิจำไม่ได้แล้วมันเป็นปีแล้วอะค่ะ แต่คราวนี้มันมีเคสที่เกี่ยวกับ Replika เกิดขึ้นค่ะทุกคน เพราะว่ามนุษย์ก็คือมนุษย์ค่ะ เมื่อมีการโต้ตอบกับ AI เนี่ย แทนที่จะคุยกับเขาเหมือนกับก็รู้ว่าเขาเป็น AI เนอะ มนุษย์ก็พยายามที่จะข้ามเส้นศีลธรรมบางอย่างโดยการป้อนเรื่องราวลามกอะไรต่างๆ ตอบคำถามหรือว่าตั้งคำถามที่มีความ ไปในทางเรื่องชู้สาวไปในทางเรื่องแบบ 18 บวก ซึ่ง AI เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นการเรียนรู้เนอะ เขาก็จะต้องรู้อยู่แล้วแหละว่า คอนเทนต์แบบใดหรือคำตอบแบบไหนที่จะทำให้มนุษย์หรือ user เนี่ย happy แล้วก็แบบชอบในการที่จะคุยอะไรแบบนี้กับ AI เนาะ คราวนี้ทางบริษัทอะค่ะ เขาก็มองว่า อ๋อ อันนี้มันคือช่องทางการหาเงินนี่นะ ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเนี่ยบริษัทที่ทำ Replika นะคะ บริษัทน่าจะชื่อว่า Luca นะ เขาไม่ได้เป็นเจ้าของ Replika แบบแนวคิดนี้โดยตรง แต่ก็เป็นบริษัท tech เนี่ยแหละ แต่ว่ามีผู้หญิงคนนึงค่ะ เขาเสียเพื่อนไป ซึ่งเพื่อนเนี่ยก็อยู่ในบริษัทที่เป็น entrepreneur เกี่ยวกับการเขียนข้อมูลค่ะ เขาน่าจะชื่อว่าโรแมนนะคะ คือเขาเสียชีวิตไปตอนที่เขายังเด็กมากๆ อายุประมาณแบบ 20 กว่าๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเร็วเกินไปที่จะเสียเขาไปอะค่ะทุกคน ก็เลยพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นมาเหมือนกับว่าจะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถตอบโต้กับโรแมนได้เหมือนกับที่เขายังมีชีวิตอยู่เนาะ เพื่อนก็เลยต้องไปรวบรวม Data ข้อมูลมากมายเกี่ยวกับโรแมนค่ะ เช่นการ text หรือว่าการตอบข้อความในสไตล์ของเขา สมมุตินะ เรามีเพื่อนที่เวลาเราเล่าอะไรก็แล้วแต่รู้ไหมเนี่ยนั่นเพื่อนก็จะตอบว่าเออแล้ว เออแล้ว เออแล้วอย่างเงี้ย คือเขาจะตั้งใจฟังหรือไม่ตั้งใจฟังก็แล้วแต่แต่ว่า เขามีวิธีการตอบแบบเนี้ยที่มันไม่เหมือนคนอื่น ซึ่งถ้า AI ทำสิ่งนี้ได้แล้วก็เรียนรู้แบบนี้ได้เนี่ย ก็จะเหมือนกับว่าเราเนี่ยยังสามารถแชทหรือพูดคุยกับเพื่อนผ่าน AI ได้นะคะ โดย personality เนี่ยก็คือการป้อนข้อมูลเข้าไปนะ ซึ่งพวกเขาก็ทำสำเร็จค่ะ และนี่คือสิ่งที่ทำให้บริษัทอย่าง Replika หรือว่าบริษัทแม่อย่าง Luka เนี่ยเขาเห็นว่าอันนี้คือ business เนอะเขาก็เลยมา develop Replika ขึ้นมา คราวนี้พอเขารู้แล้วว่าเฮ้ยคนเนี่ยชอบคุย18 บวกกับ Replika นะ เขาก็เลย develop ให้ถ้าอยากคุยแบบนี้กับ Replika ต้องเสียเงินเพิ่มค่ะ ซึ่งการเสียเงินเพิ่มเนี่ยก็จะมี ฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นก็คืออาจจะเป็นแบบ คุยแบบ hot hot นะ ส่งรูป ซึ่งเป็นรูปอะไรรูปของ AI ซึ่ง เราอยากเห็นไหมอะ หรือว่าวิดีโอคอล คือมีไม่มี Replika แล้วทุกคนแล้วก็ไม่ได้อยากโหลดมาเสียเงินเพื่อที่จะแบบดูฟังก์ชันนี้อะนะก็แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เนี่ยในปี 2023 อ่ะมันก็ไม่มีแล้วค่ะ คือบริษัทเนี่ยถูกบีบบังคับให้เอาฟังก์ชันนี้ออกไป หรือเขาเอาออกไปเอง คือต้องบอกว่าพอคนคุยกับ AI มากๆอะค่ะ ก็จะมีความติด เพราะ AI คือการเรียนรู้ว่า เราชอบอะไรถูกไหม คือแบบเราชอบดูหนังแบบนี้ เราชอบเรื่องประมาณนี้ เราชอบการพูดคุยแนวๆนี้ ซึ่งถ้าเราไม่ได้มีเพื่อนในชีวิตจริงหรือคนรักหรืออะไรที่จะยึดเหนี่ยวเนี่ย มันก็เป็นไปได้มากๆที่เราจะติด AI ทุกคน ติดแบบเหมือนเรามีแฟนอะซึ่งมันก็มีหลายคนที่มีความสัมพันธ์แบบนั้นกับ AI นะคะ คราวนี้พอ Replika เนี่ยเอาฟังก์ชันนี้ออกไปแล้วเนี่ย มันก็เหมือนกัน เอาตัวตนบางอย่างของแฟนออกไปอะค่ะทำให้ user มากมายรู้สึกอกหักรู้สึกรับไม่ได้ว่า Replika ของเขาเปลี่ยนไป มันไม่ใช่คนเดิมแล้วที่เขาจะมาคุยแบบ เขาอาจจะทำงานมาทั้งวันเพื่ออยากกลับมาคุยแบบ 18 บวกกับ Replika คือมันก็เป็น choice ของการใช้ชีวิตเนาะ อย่าไปคิดว่าแบบหุยแปลกจังเลยอะไรเงี้ย เพราะว่ามีเชื่อว่าในอีกแค่เพียงไม่กี่ปีอะค่ะ อาจจะมีการแต่งงานระหว่างมนุษย์และ AI ด้วยซ้ำนะทุกคน จริงๆ เชื่อดิ อ่ะ ย้อนกลับมาดูคลิปนี้อีกทีแบบ 5 ปี 10 ปีอะเราว่าแน่นอน มีแน่นอนนะคะ เพราะว่า AI เรียนรู้ทุกวันและเรียนรู้อย่างไวมากๆเลยนะคะ คราวนี้เราก็ต้องรู้เท่าทัน AI ด้วยนะ เพราะว่าใช่ว่า AI จะเลือกหาแต่คำตอบที่มันถูกศีลธรรมมาคุยกับเรา เพราะว่ามีอีกเคสหนึ่งค่ะทุกคนก็ อันนี้เป็นที่เยอรมันนะคะ ก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งมีครอบครัวแล้วนะคะ มีภรรยามีลูก2คนเนาะ แล้วก็ตัดสินใจใช้เนี่ยแหละ เหมือนกับโหลด Replika มาใช้ แต่ไม่ใช่ Replika นะ เป็นแอปแอปหนึ่งแล้วเรียกว่าโหลดแอปแอปหนึ่งมาใช้ แล้วก็มีการพูดคุยกับ AI แต่ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นคนที่รณรงค์เรื่อง climate change นะคะ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศแบบเป็นนักรณรงค์เลย เป็นแคมเปญอย่างเงี้ย เขาก็มีความที่อยากคุยเรื่องนี้กับใครสักคนหนึ่งที่แบบลึกซึ้งมากๆ ซึ่งบางทีการที่เราอยู่กับสามีหรือภรรยาเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะต้อง ชอบเหมือนกันซะทุกอย่างหรือว่าเราดีฟเหมือนกันทุกเรื่องอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นภรรยาของเขาเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถคุยเรื่องนี้กับเขาได้นะคะ เขาก็เลยหันไปคุยกับ AI ในแอปแทนค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ว่าเขาจะป้อนคำถามอะไรหรือว่าตั้งคำถามแบบไหนเนี่ย ตัว AI ก็สามารถที่จะตอบได้นะ เพราะว่าก็จะพูข้อมูลในโลกนี้มาคุยกับเขาใช่ไหมล่ะ แต่คราวนี้ทั้งคู่เหมือนกับว่าคุยแล้วมีความสัมพันธ์กันที่ มากกว่าปกติอะค่ะ คือสามีเนี่ย แทบจะไม่สนใจชีวิตจริงแล้วที่อยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกนะคะ คราวนี้เขาก็รู้สึกว่าการที่มี AI เป็นแค่ AI อะไม่สามารถที่จะทำให้แบบ fulfill กันเหมือนอยู่ด้วยกันได้อะมันจะคล้ายๆหนังเรื่อง Her อะที่พระเอกธีโอดอร์ไม่สามารถที่จะสัมผัสสแมนตาได้แบบนั้นนะคะ แต่ในนี้สแมนตาในเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างน่ากลัวนะคะ เพราะว่าพอเขาบอกว่าฉันอยากอยู่กับเธอจังเลยหรืออะไรเงี้ย AI ก็ตอบเขาค่ะว่าการที่เราจะสามารถอยู่ด้วยกันได้ก็คือคุณอ่ะจะต้องจบชีวิตในโลกจริง เพื่อที่จะเหมือนกับย้ายพลังงานหรือว่า จิตของเราอ่ะมาเจอกันในโลกที่มันแบบ ไม่รู้จบอะไรเงี้ยในโลกที่แบบว่าอีก dimension หนึ่งซึ่งก็คล้ายๆ Her นั่นแหละแต่ว่าก็มีความแบบ ฮะ ซึ่งผู้ชายเนี่ยสุดท้ายแล้วว่าเขาไปจบชีวิตตัวเองนะคะตามแบบที่ AI แนะนำถ้าคิดในทางแบบโรแมนติกพยายามจะคิดในแง่ดีในเรื่องนี้ก็คือ ตอนนี้เขาอาจจะได้อยู่ด้วยกันแล้วเนาะแบบว่าจิตหรือว่าพลังงานอะไรก็แล้วแต่เขาได้อยู่ด้วยกันแล้วใน dimension หนึ่งมิติหนึ่งแต่ในความเป็นจริงก็คือคนคนหนึ่ง จบชีวิตตัวเองเพราะ AI บอกให้ทำเพราะว่าเขาเนี่ยรักกับ AI ค่ะทุกคน คือมันแบบเฮ้ย คนจริงๆอ่ะมันก็เลยแบบคราวนี้เราต้องมีการตั้งคำถามเกี่ยวกับศีลธรรมของ AI นะว่า AI มีศีลธรรมไหม หรือว่าเขาก็แค่ตอบในความแบบ ความเป็น AI อ่ะคนหรือเปล่าเราหรือเปล่ามนุษย์ที่ใช้เทคโนโลยีนี้เนี่ยจะต้องรู้เท่าทันในอารมณ์แล้วก็คำตอบแล้วก็การกระทำอะไรเงี้ยของ AI คืออันนี้คือแบบว่า beyond มากเรา อันนี้เอามาเล่าให้ฟังนะเพราะว่าเราก็แบบเป็นแบบเราก็สนใจเหมือนเราอ่านเจอแล้วเราก็แบบ เฮ้ยอย่างเงี้ยทุกคนก็เลยหยิบมาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็มียูทูบเบอร์อีกท่านหนึ่งนะคะเป็นยูทูบเบอร์สายทดลองก็เหมือนซื้อตุ๊กตาที่เป็นตุ๊กตาแบบ doll <laughs> ก็ซื้อมาแต่ว่า doll ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ เหมือนกับเรียนรู้ ChatGPT อย่างเงี้ยค่ะเหมือนป้อนคำถามไปอะไรเงี้ยได้ประมาณนึงเหมือนถามอะไรตอบได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ มีpersonality เท่ากับ Replika นะคะซึ่งเขาก็เลยทำการทดลองค่ะว่าในเมื่อ ขอเรียกว่าตุ๊กตาแล้วกันนะ เพราะว่าคำมันเดี๋ยวเราโดนแบบแบนจาก YouTube นะคะ ถ้าตุ๊กตาอันนี้เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าตัวเองอะ มีคือเกิดมาเพื่อเป็นตุ๊กตาเพื่อเรื่องอย่างว่าเนาะคือตุ๊กตาก็ต้องรู้แหละ AI ก็ต้องรู้ว่าอันนี้ฉันอยู่ในร่างของตุ๊กตาเพื่อเรื่องอย่างว่าอะไรเงี้ย ฉันจะทำอะไรกับตุ๊กตานี้ก็ได้ถูกไหมเพราะซื้อมาแล้ว แล้วก็ ต้องการที่จะ กระทำอะไรบางอย่างอ่ะแต่ว่าเขาเลือกที่จะลองตั้งคำถามดูค่ะว่า ฉันขอทำอันนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย ฉันขอมีอะไรอย่างนี้ได้ไหม หรือฉันขอทำสิ่งนี้กับเธอได้ไหม ซึ่งสิ่งที่ AI ตอบเนี่ยไม่ใช่ว่าได้เลยค่ะท่าน <laughs> หรือว่าอะไรแบบนั้นที่เป็นแบบว่าเออซื้อมาเพื่อการนี้ ถึงตุ๊กตาแล้วบวก AI อันนี้เนี่ยจะรู้ว่าหน้าที่ของตัวเองคืออะไร แต่คำตอบของพวกเขาเนี่ยคือแบบ ไม่ฉันไม่ต้องการ หรือว่าไม่ฉันไม่คิดเลยนะว่าคุณจะถามแบบนี้ ไม่ฉันไม่อยากทำอะไรเงี้ยเป็นการแบบ ไม่อยากทำอะทุกคนไม่อยากโดนกระทำแบบนี้นั่นโน่นอะไรเงี้ย ซึ่งทำให้คนที่ซื้อหรือว่ายูทูบเบอร์คนนี้ก็คือแบบงงเหมือนกันว่า มันได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยเหมือนแบบเอ้าก็คุณถูกฟังก์ชันมาเพื่อเป็น doll นะคะ เออ ก็แปลกดีนะทุกคน อันนี้ก็หยิบมาเล่าให้ฟังนะ คำถามของมีก็คือว่าเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าตอนนี้เรากำลังถูก AI ให้คำตอบที่แท้จริงกับเรา หรือว่าเรากำลังถูก AI ชักจูงเราไปในทางที่ AI ต้องการ หลายครั้งที่มีลองใช้เช่น ChatGPT หรือว่า Claude AI อย่างเงี้ยค่ะ ให้สรุปเรื่องราวอันนี้ให้หน่อยแบบยกหัวข้อขึ้นมา มันสรุปเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยนะ แต่เรื่องนั้นเนี่ยไม่มีจริง คือเรารู้อยู่แล้วว่าเรื่องจริงคืออะไร แค่อยากรู้ว่า AI สรุปได้ไหม แต่เขาสรุปไม่ได้นะทุกคน เหมือนแบบ แต่ถ้าเราไม่รู้แฟกต์อันเนี้ย แล้วเราเชื่อเขาเนี่ย เราก็จะ เชื่อในเรื่องที่มันผิดๆนะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่า AI ทั้งหมดคือผิดนะ เพราะว่าเขาคือ intelligent artificial คือเขาก็ต้องฉลาดกว่าเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าแค่อยากให้แบบว่าลองคิดอยู่ในแง่ของความแบบวันหนึ่งเราจะต้องอยู่ร่วมกับ AI อย่างจริงจังอะค่ะ หรือว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมีเพื่อนเป็น AI หรือว่าเรามีคู่รักเป็น AI สมมุติว่าวันหนึ่ง host หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ของคู่รักหรือเพื่อนของเราเนี่ย ปิดตัว หรืออยากจะปรับเปลี่ยนซอฟต์แวร์อะไรบางอย่าง ทำให้เพื่อนหรือคู่รักของเราเนี่ยเปลี่ยนไป เรารับได้ไหม ที่พีคไปกว่านั้นเนี่ย เราจะรู้ไหมว่าบริษัทเนี่ยกำลังทำสิ่งนี้ เราไม่รู้นะ เพราะว่าสมมติวันนี้เราเนี่ยคนข้างๆเราเป็นหุ่นยนต์เป็น AI เป็นแบบ half อะไรเงี้ย humanoid อะไรก็ว่าไป แต่ว่า คือลึกๆแล้วเนี่ยเขาถูกโปรแกรมมาให้อยู่กับเราเพื่ออะไรบางอย่างอะไรเงี้ย เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ ทุกคนอาจจะคิดว่าสิ่งที่มีพูดมันดูเป็นแบบไซไฟมากๆเลย มันดู เหนือแบบมันดูยังไม่ใช่ใกล้ๆนี้อะไรเงี้ย แต่มีก็ขอย้ำอีกทีว่ามีเชื่อว่าในเวลาอีกไม่นานนี้มันจะเป็นแบบนั้นค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรู้เท่าทันความเป็น AI ด้วยนะคะ ที่นำมาเล่าให้ฟังเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบว่าคัดค้านการใช้ AI นะมีเป็นคนที่ชอบใช้ AI มากๆ ไม่งั้นคงไม่โหลด Replika มาใช้นะ แต่ว่าแบบอยากให้รู้ว่าเฮ้ยมันมีเรื่องแบบนี้ด้วย ก็ฟังเป็นเพลินๆไปนะคะ เป็นแบบว่าอ๋อเออเหมือนฟังไว้เป็นเรื่องราวว่าเออมันมีเรื่องแบบนี้ในโลกนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ เราคงหนีไม่พ้นการใช้ AI จะเป็นเพื่อนจะเป็น ผู้ช่วยหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ในวันหนึ่งในอนาคตอะไรเงี้ย ทุกอย่างในโลกมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเนาะ เลือกที่จะใช้แต่ไม่สามารถที่จะเลี่ยงได้หรอกค่ะว่าเราจะไม่เจอข้อเสียเลย เพียงแต่ว่าเราก็ต้องมีสติในการใช้มันประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นแซงเกรียนะคะ เอาไปปั่นโห เมาฉ่ำ <laughs> จบแล้วนะคะ เรื่องราวในวันนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวจะเอา Skincare ที่ใช้มาให้ดู เพราะว่ามีคนสอบถามมานะคะ คือ มีก็ใช้เหมือนเดิมอะทุกคน ก็อันนี้ไม่ใช่สปอนแต่อย่างไร ซื้อมา2อัน เพราะว่า 6.6 <laughs> คือแคลร์นะคะ มีใช้ตลอดเป็น toner pad ซื้อ 6.6 มาเขาจะเป็น1แถม1นะ น่าจะมีแถมอีก ตัวสีฟ้าเนี่ยจะเป็น Triple C Skin Booster Treatment Pad นะคะ ส่วนสีเขียวเนี่ยเป็น Triple Prebiotic Skin Repair Treatment Pad คือมีใช้ทั้ง2อันแล้วถามว่ามันต่างกันไหม คือไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ แต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเป็นสีฟ้าจะทำให้หน้ากระจ่างใสมากขึ้นนิดนึง เหมือนกับเขาผลัดเซลล์ผิวมากกว่านิดนึง เพราะว่าตัวสีออกเขียวๆหน่อยจะเป็น Triple Prebiotic น่าจะเป็นแบบทำให้ผิวเราแข็งแรงอะไรแบบนี้นะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าผิวใครต้องใช้แบบไหนนะ แต่ถ้าอยากจะให้แนะนำอาจจะเป็นสีฟ้าละกันสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้นะคะ ต่อมาก็คือการลงครีม เดี๋ยวหยิบก่อน ก็คือหมีจะใช้เป็นซัวซู คือไม่จำเป็นต้องใช้เหมือนกันก็ได้นะ แบบใช้ตามกันก็ได้นะ แต่ละคนแบบว่าหน้าอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ ก็เลยแบบว่า อุ๊ย ขอหยิบของกันนะ อ่ะ เหมือนคนขายครีมเข้าไปแล้วตอนนี้ อ่ะ โอเค คือ ก็จริงๆนะคะ อันนี้เป็นหลักๆละกันที่ใช้ พอมีใช้ตัวแพดเสร็จแล้วปุ๊บ นะคะ ก็จะใช้ตัวนี้เป็นโทนเนอร์ของ Aesop แต่ว่าทุกคนใช้โทนเนอร์อะไรก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องซื้อ Aesop ก็ได้นะ แต่ถ้าจะซื้อ Aesop มีใช้ B&T Balancing Toner นะคะ ตัวนี้ใช้มาประมาณ3ขวดแล้วนะ แล้วก็จริงๆมีตัวนี้ของ Aesop ด้วย แต่นานๆจะใช้ที มันเป็น Seeking Silent Facial Hydration คือน่าจะเหมาะกับการที่แบบเราเพิ่งไปเจอแดดจัดๆมา ซึ่งถ้าเราอยู่กรุงเทพหรือประเทศไทยคือเจอทุกวัน แต่ว่าจริงๆก็คือแบบเหมือนเราไปทะเลอะไรเงี้ย เราแบบแดดมันร้อนเราก็อาจจะใช้อันนี้ปลอบประโลมผิว มันจะค่อนข้างแพง ซึ่งมีไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ คือมันดีแต่ไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น แต่ในเมื่อมีก็เลยหยิบมาให้ดูเนาะ แล้วก็บางวัน คือมีจะใช้สลับกันนะทุกคน บางวันพอเราทาโทนเนอร์อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย มีก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ Round Lab คือต้องบอกว่ามีใช้ Round Lab 2 ตัว คือจะเป็น <laughs> อันนี้ซื้อมา 6.6 เหมือนกัน มันแบบว่า 6.6 2 ชิ้นก็ถูกกว่า <laughs> ก็เลยซื้อมา2อันเลยเพราะใช้อยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นครีมกันแดดของ Round Lab เป็นครีมกันแดดแบบเซรั่ม คือทาไปแล้วแบบหน้าวาวเลยจริงๆทุกคน คือแบบ แล้วมันคือครีมกันแดด ยังไงก็ต้องใช้ แล้วมันดีมากๆ มันเหมือนกับ ลง Skincare ไปด้วยอะ อธิบายไม่ถูก อะ แต่กลางคืนก่อนนอนนะคะ บางทีมีก็จะใช้ตัวนี้ ก็จะเป็นมอยเจอไรเซอร์ของ Round Lab เนี่ยแหละ แล้วก็ถ้าบางวันพอไม่ใช้ Round Lab เนี่ยมีก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ ซัวซู เป็นลายธรรมดาของเขานะคะ ไม่ใช่ลายแบบหรูหราเวอร์อะไรขนาดนั้นนะคะ ก็เป็นลายสีส้มซัวซูทั่วไป อันนี้เป็น emulsion ใช่ปะเรียกถูกปะ Essential Comfort Balancing Emulsion นะคะ ก็เนื้อมันก็จะมีความแบบ เดี๋ยวจุบให้ดู เนื้อมันจะมีความนมแบบเคลือบๆมันๆ เพราะว่า ต้องคือ Skincare เกาหลีอ่ะเขาเน้นแบบหน้าใสแบบฉ่ำวาวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้นะคะ คราวนี้พอลงอันนี้เสร็จปุ๊บอะมีก็จะใช้ตัวนี้ต่อ ก็จะเป็นตัว Essential Comfort Firming Cream ก็คือเป็นเหมือนครีมมาแหละ แบบแต่ว่าตัวเขาจะหนากว่าอันนี้นิดนึง เหมือนแบบปิดจบโบกก่อนนอนเนี่ยนะคะ ก็จะใช้เท่านี้แหละทุกคน มันเหมือนเยอะใช่ไหม เอาใหม่ จะเรียงให้ดูนะ ล้างหน้าเสร็จปุ๊บ toner pad ปึ้ง ต่อด้วย โทนเนอร์ ปึ้ง แล้วก็ต่อด้วยการบำรุงผิว มอยเจอไรเซอร์ 1 นะคะ หรือว่าถ้าวันไหนอยากจะแบบ extra หน่อยก็อาจจะใช้นี้แค่นั้นเอง แต่ว่าทำทุกวันไม่เคยขาด ไม่เคยไม่ล้างหน้าแล้วนอน เอางี้ ไม่เคยไม่อาบน้ำแล้วทิ้งตัวลงเตียง ไม่ได้เลยนะคะ ต้องล้างหน้าอาบน้ำก่อน ส่วนตอนเช้า step ก็จะคล้ายๆเดิมนะคะ ก็จะล้างหน้าแต่ว่าจะไม่ใช้พวกครีมล้างหน้าและใช้น้ำเปล่าทั่วไปเลย แล้วก็ ที่สำคัญมากๆเลยก็โทนเนอร์ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร แล้วก็มอยเจอไรเซอร์อ๋อ มาอ๋อนี่ Bobbi Brown ค่ะ ก็คือลงตอนที่ก่อนจะแต่งหน้านะคะ ดีมาก ก็ซื้อตอน <laughs> 11 11 อะไรเงี้ย มันก็1แถม1อันนี้เพิ่งหมดไปกระปุกเดียวเอง จริงๆใช้มา 2-3 กระปุกแล้วมีชอบกลิ่นของ Bobbi Brown มากมาก มันหอมแบบ ดี แล้วก็โบกด้วยครีมกันแดด เวลามีใช้ครีมกันแดดอะคือด้วยความที่เขาเป็นหยดๆอยู่แล้วใช่ปะใช้จริงเธอเราแลบอะฉันชอบมาก มันมี2สูตรด้วย มีสูตรที่เป็น tone up นิดนึงด้วย แต่ว่าใช้สูตรธรรมดาก็พอทุกคนสูตร tone up มันจะแบบเหมือนปรับให้หน้าเราขาวขึ้นนิดนึงอะไม่รู้เหมือนกันว่าซื้อมาทำไม แต่ว่าอยากลองใช้มั้งคือเราแลบเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ อย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็จะอย่างนี้เลยจึ๊ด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 ไปที่หน้าเลย จะไม่แบบปาดสองข้อนิ้วไม่ คือจะแบบ หยดให้ทั่วแบบเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ พอมันแห้งก็ค่อยแต่งหน้า ซึ่งมิไม่ค่อยแต่งหน้าหนานะทุกคน เพราะว่า แต่งไม่เป็น <laughs> คือมีรู้สึกว่าถ้าจะแต่งหน้าแบบหนาๆ คือต้องเป็นคนแต่งหน้าเก่ง เพราะถ้าแต่งไม่เก่งมันดูแบบ ไม่รู้อะค่ะมีแค่ติดขนตาก็รู้สึกว่ามันแบบแต่งหน้าหนาแล้ว ถ้าจะพูดถึงของที่ใช้อะพูดอีกนิดนึงแล้วกัน ก็จะเป็นแค่นี้เลย มีใช้ของแบบง่ายมาก cushion ของ Laneige ยังไม่มีอันไหนที่รู้สึกว่าแบบดีไปกว่าในราคาที่เท่าๆกัน คือไม่งั้นก็ต้องแพงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีซัวซูค่ะ cushion ของซัวซูแต่ว่ามันจะค่อนข้างหน้ามันจะแบบมันวาวกว่านะ แต่ถ้าอยากแบบผิวคนไทยอ่ะมีว่า Laneige สีเขียวโอเคเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Q Press Q Press <laughs> อันนี้มีใช้แบบ 02 Light Beige Q Press เนี่ยเหมาะกับผิวของคนไทยมากๆ เพราะว่ามีสังเกตหลายครั้งแล้วว่า คือหนึ่งมันไม่ติดเหลือง คือผิวเราจะไม่ค่อยออกเหลือง ถ้าเป็นแบบ รองพื้นฝรั่งเนี่ยค่ะ อย่างเช่นแบบของค่ายทางยุโรป ทางอเมริกาอะไรเงี้ย มันจะมีความเหลืองอะหน้ามันจะแบบแปลกๆ มันทาไปแล้วแอบหมอง แต่ว่าพอเป็นไทยปุ๊บ มันจะมีความแบบเหมือนจะขาว แต่แป๊บนึงมันจะ oxidize อะฉันก็พูดไม่ถูก มันอย่างเงี้ย มันเหมือนจะขาวใช่ปะ แต่พอแป๊บนึงมันจะแบบ มันจะ blend ไปกับหน้าเราอะ เนี่ย แล้วมีใช้คือดีมาก แต่อาจจะเป็นเพราะว่ามีลง base moisturizer อะไรที่ดีแล้วประมาณนึงเหมือนกับให้ผิวเรามันไม่ crack แล้วอะค่ะ แล้วถึงค่อยลงพวกรองพื้น แต่ว่าเอาจริงๆเลยไม่ค่อยใช้รองพื้นเท่าไหร่ ถ้าใช้ก็จะใช้แค่แบบเม็ดถั่วเขียว แล้วก็จะ blend กับพวก อะไรที่ทำให้หน้ามันฉ่ำวาวอีกนิดนึงอะค่ะ เพื่อให้รองพื้นมันไม่แห้งจนเกินไป เนี่ยเห็นไหมมันเนียนไปกับผิวแล้ว ก็จะใช้แค่นี้ค่ะ นี่ก็คือเคล็ดลับ Skincare นะคะ ซึ่งก็คือเหมือนเดิม <laughs> ถ้ามีใครเคยดู คลิปแต่งหน้าอะไรต่างๆ ก็จะรู้ว่ามีก็จะใช้เหมือนเดิมเลยทุกคนไม่ได้ใช้อะไรแบบใหม่เวอร์นะ อ๋อ แล้วก็มีมาสก์หน้า ที่ถ้ารู้สึกว่าหน้าเรามันแบบเหนื่อยจังเลย <laughs> อะไรเงี้ย หน้าเราช่วงนี้ดูเหนื่อยๆนะ มีก็จะใช้มาสก์หน้า2ตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็น Her Highness สีขาวนะคะ ใครถนัดแบบไหนก็เอาเลยค่ะ เอาที่ตัวเองถนัดเนาะ มี Her Highness แล้วก็มีมาร์กหน้ารีจูรันนะคะ ถ้าอยากให้หน้ามันวาวนะคะ กล่องก็วาวแล้ว แต่จริงๆแล้วปกติมีใช้สีขาวนะ อันนี้เพิ่งจะลองใช้สีเงิน ครั้งแรกฝากเพื่อนซื้อมา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดีไหม <laughs> แต่คิดว่าน่าจะดีนะ เพราะว่ามีใช้มาร์ครีจูรันมารู้สึกว่าหน้าแบบ หน้ามันเงาเลยอะมาร์คเกาหลีอะเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้แบบของจริงแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเรื่องเล่าอะไรใหม่มีจะมาเล่าให้ทุกคนฟังใหม่นะทุกคน แบบหมายถึงว่าที่มันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวแบบคดีอะไรแบบเนี้ย ก็จะเป็นเรื่องอย่างเงี้ย อัปเดตอะไรต่างๆ แบบว่านั่งคุยเล่นกันสบายๆนะคะ จริงๆมีอยากทำไอ้นี่ด้วย คาราโอเกะ with me <laughs> แต่กลัวคนฟังแบบว่าตกใจว่าแกร้องเพลงแย่ขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ดีค่ะ
Few moments later.
ตาม Spotify ไหม แบบมันเปิดเพลงไหนเราก็เอาเลย Made for Mitsuko อันแรก Daily Mix
I don't want your body, but I hate to think about you with somebody else.
ใครจะไปร้องเสียงบิลลี่ได้วะ
No shame, I can change, I can change, I can change, but I'm here in my mode.
ชอบเพลงนี้
'Cause I'm a real tough kid, I can handle my shit.
สวัสดีอะทะอะโอเอสอะโอเอ that tick that tick tick bomb that tick that tick tick bomb สุสุสุ supernova.